สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ห่างหายกันไปหลายวันนะฮะ วันนี้เราก็มาทำงานเหมือนเดิมนะ ก็พอดีผมจะเอ่อ มาเล่าอะไรให้ฟังนะฮะเมื่อเอ่อสองวันที่ผ่านมาเจอกับตัวเลย เจอพี่ยักษ์เขียวนะฮะใส่เสื้อกั๊ก ใส่รถสีเหลืองอ่ะขับรถสีเหลืองมา แล้วก็สี่ประตูนะฮะ มาจอดขวางหน้าปุ๊บผมกำลังขับไปเลยเต็มลำเลยแบกดินไปเต็มลำนะฮะณสถานการณ์ตอนนั้นคิดถึงแค่ กูเอายังไงตัวรอดเนาะเนี่ยผมก็เลยเบรกถอยหลังแล้วก็ใส่สับเกียร์วิ่งแบบ ไม่คิดชีวิตเลยเหงื่อแตกพัก ถ้าโดนน่าจะหมดหลายตังค์ฮะ ก็ถือว่าเคราะห์ดีนะฮะเขาไม่ตามนะฮะ เขาไปทางอื่นนะฮะเขาจะมีวัตถุประสงค์ไปทางอื่นใส่เสื้อกั๊กนะฮะ แถบเขียวนะมีโลโก้นะฮะ มาสองคันมีเหลืองแล้วก็สี่ประตู โลโก้ชัดเจนเราไม่อ้างอิงกับใครนะฮะ ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีฮะ จอดข้างหน้าระยะร้อยเมตรเลยฮะผมเบรกหัวทิ่มเลยฮะเหงื่อนี่แตกเหมือนมันกระโพดเลย ก็เป็นห่วงทีมงานฮะไม่มีอะไรห่วงทีมงานกลัวจะไปแล้วก็เจอก็ อันตรายนะฮะผมก็เลยรีบสับเกียร์ถอยหลังแล้วก็ มาบอกทีมงานนะฮะจะเล่าให้ฟัง ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะแล้วก็น่าใจหาย อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาพูดถึงเรื่องเอ่อ เรื่องยางดีกว่านะฮะ ยางนี่ เป็นเอ่ออะไรที่สำคัญมากนะฮะ มันมีภาระหน้าที่นะ ต้องรองรับทั้งน้ำหนักนะฮะแล้วก็ต้องสัมผัส กับหน้าดินทุกสภาพผิวนะไม่ว่าจะเป็นดินหินกรวดนะฮะ หรือว่าของแข็ง มันเป็นสิ่งสำคัญนะฮะในการขนดินอันนี้เรา มาพูดถึงหน้างานที่ขนดินนะฮะ วันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องยางนะฮะ ยางนะฮะ นี่ ยางทุกคน
พี่มือ
อะไร
มือ มือ
มืออะไร
มือ
อะไร
มือ
อันนี้หยอกนะฮะหยอกนี่ฮะยางนะ ถ้าโดนของแข็งอย่างตะปูหรืออะไรนี่ รั่วซึมหรือว่าระเบิดแน่นอนนะฮะ การเติมลมยางก็สำคัญนะฮะ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับยางหลายเรื่องเลยนะฮะ อะไรที่เป็นเนื้อหาสาระประโยชน์นิดหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องยางนะครับ ยางก็มีหลายชนิดหลายยี่ห้อนะฮะ การเลือกใช้ยางก็ควรที่จะเลือกใช้ให้ถูกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น หน้างานขนดินนะฮะ หรือว่ารถล่องรถล่องเราจะไม่พูดถึงเนาะ หน้างานขนดินก็จะเป็นพวก ผ้าใบนะฮะ อย่างเรเดียนหรือว่าเป็นเรเดียนที่มียางในนะฮะ ก็จะมีอายุการใช้งานนะสำหรับรถขนดินนะฮะ ปีละ ครั้งเนี่ยถือว่า วิ่งไม่หยุดงานแล้วนะถ้าปีละครั้งเนี่ยยางโล้นหมดสภาพเลยนะบางท่านก็สองปีหรือสามปีนะ แต่ส่วนมากก็ไม่ต้องพูดถึงนะ บางท่านก็ใช้จนแบบเเห็นในผ้าใบอ่ะมันรุ่ยมันโล้นแบบยังไงก็ยังใช้อยู่ จนกว่ามันจะหมดสภาพแล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ ไปเดี๋ยวอ่ะดูนะดูดู ตัวนี้เราก็เลือกใช้ยางลายดอกสร้อยนะฮะอย่างหนึ่งก็คือราคาค่อนข้างถูกนะครับไม่แพงนะฮะ ก็มี ปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะการในการเลือกใช้นะครับบางคนก็ เลือกใช้เรเดียนนะ สิบเจ็ดจุดห้า นะฮะ ทั้งหกเส้นเลยนะฮะบางท่านก็ขอบสิบหกนะฮะ บางท่านก็ขอบสิบเก้านะฮะ แล้วแต่ความชื่นชอบนะฮะแต่ก็แล้วแต่หน้างานของท่านด้วย แต่ที่เราเลือกใช้ก็คือหนึ่งราคาถูกนะฮะ ก็เลือกใช้ถูกประเภทนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการเติม แรงดันลมนะฮะในยางแต่ละเส้น ลอง ลองถามตัวเองดูฮะว่าท่านเติมแรงดันลมเท่าไหร่ การขนดินนะ ของผมร้อยหนึ่งนะฮะ แต่เป็นล้อหน้าประมาณร้อยสิบเพราะว่าข้างหน้าผมใช้เรเดียนผ้าใบนะฮะ เราเราได้เช็คลมยาง บ้างหรือเปล่านะทั้งหกเส้นเนี่ย หรือเฉพาะตอนที่ยางรั่วยางซึม แล้วก็ไปเติมนะฮะ เพราะว่าผมเคยเคยสัมผัสกับตัวเองนะฮะ เอ่อตอนยางรั่วยางซึมนะแล้วก็ไปเช็คแรงแรงดันลมนะฮะที่อยู่ในยางเนี่ย ข้างในเหลือประมาณแปดสิบนะฮะ ข้างนอกเก้าสิบ ล้อหน้าแปดสิบนะทั้งๆที่เราเติมร้อยนะ นี่แหละอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ก็พยายามดูแลยางของตัวเองนะครับ เอ่อ เรื่องแรงดันลมนี่ก็สำคัญเกี่ยวกับการประหยัดเชื้อเพลิงเหมือนกันนะ ถ้าอ่อนไปก็ไม่ดีฮะเกิดแรงต้านเยอะถ้าแข็งไปก็แข็งลื่นไม่ค่อยเกาะถนนนะฮะ ก็ลองพิจารณาเลือกใช้ดูนะครับบางท่านก็เลือกใช้ที่ยางเรเดียนนะฮะมากกว่าผ้าใบนะฮะ ก็คิดว่ามันนิ่มกว่ามันระบายความร้อนได้ดีกว่านะฮะ แต่ถ้าเป็นหน้างานเกี่ยวกับดินนี่ มันแล้วแต่ความชอบนะบางคนก็ชอบ โอ้ย ขออภัยนะ thank you เย็นๆฮะ ก็เลิกงานฮะเลิกงานแล้วก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกัน ตัวนี้เป็นผ้าใบนะ ลายดอกสร้อยนะฮะ เป็นยางที่หาง่ายนะราคาถูกนะครับ ปีหนึ่งสองปีแล้วก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เส้นหนึ่งก็มา สามพัน กว่าบาทนะครับไปเดี๋ยวพาดูล้อหน้านะฮะ ตัวหน้านี่เอ่อเป็นความชอบส่วนส่วนตัวนะผมใช้เรเดียนนะเรเดียนยางใน ตัวนี้เติมร้อยยี่นะ เพราะว่าต่ำกว่าร้อยถือว่าแก้มยางมันปูดนะ แล้วก็นิ่ม มันนิ่มมันนิ่มดี ร้อยยี่กลางร้อยหนึ่งนะครับบางคนก็ใช้ขอบเอ่อ สิบเจ็ดจุดห้า ยางเรเดียนนะ แต่ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบสิบหก ข้อดีก็อย่างหนึ่งขอบสิบเจ็ดข้อดีก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็การเติมลมเรเดียนค่อนข้างที่จะเยอะกว่าประมาณร้อย ร้อยยี่ขึ้นนะ ร้อยยี่สิบขึ้นนะฮะ บางคนบอกว่าเรเดียนมันไม่เกาะถนนหรือเปล่าโอ้เรเดียนนี่ระบายความร้อนได้ดีนะฮะยึดเกาะดีกว่ายางไอ้พวกผ้าใบอีกนะฮะ แต่ต้องอยู่ในพวกถนนข้างนอกนะไม่ใช่ทางทางฝุ่นแบบนี้นะฮะทางฝุ่นก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าลายบ้างมันไม่มีนะฮะ มันจะลื่นนะฮะ แต่ก็ใช้งานได้เหมือนกัน แต่ราคา ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ลองพิจารณาเลือกใช้เอานะแต่อย่าลืมนะฮะแรงดันลม เอ่อไม่ใช่ว่าต้องรอยางระเบิดยางตรงยางแตกถึงเช็คยางลมนะฮะ ก็ควรที่จะเช็คอย่างสม่ำเสมอนะฮะบางทียางท่านอาจจะฉีกขาดยางบงยางบวมนะฮะ มีรอยแหว่งรอยเบ้าอะฮะรอยพงรอยผ่าต้องตรวจสอบดูฮะ เพราะว่าการใช้งานของเราเนี่ยพอเราวิ่งไปปั๊บมันบางทีมันกระโดดเนาะ บางทีก็กระโดนนะฮะ บางทีก็ขี่ไปก็รำคาญเหมือนกันฮะบางทีก็โอ้โหดึงไปข้างหนึ่ง บางทีก็กระโดดเป็นม้าเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเสริมนิดนึงนะฮะกระทะนะกระทะก็มีผลเหมือนกัน ทำให้พวงมาลัยสั่นนะฮะทำให้มันดึงไปข้างหนึ่งนะฮะ อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงลูกปุงลูกปืนนะพูดถึงยางกับกระทะก่อน มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะรอยบิดรอยแหว่งนะฮะมันก็วิ่งแกว่งเหมือนงูนะผมเคยสัมผัสมาแล้วนะฮะ พอเราเปลี่ยน กระทะใหม่นะฮะ มันก็ ขับนิ่งเลยทีนี้ มีส่วนเยอะเลยนะฮะในการ ทำให้ศูนย์ล้อเรานี่ ไม่สะบัดนะฮะ ครับขอลาเพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอโบกมือสวัสดีบ๊ายบายครับ